สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Normal สองสอง นะคะ ชอบกินเท่ากับเราได้ไปเที่ยวนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวมาแวะกันที่อเมซอนก่อน มาเติม Energy ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมพระอาทิตย์ตกดินค่ะ แถวสมุทรปราการนะคะเอ่อเราจะ search หาอยู่ที่ที่เราจะไปก็คือจะเป็นสะพานวัดจันทร์ประดิษฐ์ เดี๋ยวไปดูกันว่าตรงนั้นจะมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง แล้วเดี๋ยวตามไปดูกันว่าพระอาทิตย์ตกดินวันนี้จะสวยขนาดไหน ไปกันเลยค่ะ ตามไปเลย แวะซื้อขนม
เดินทาง
ได้แล้วค่ะ ไปทานกันบนรถค่ะ เดี๋ยวไปชิมกันตัวใหม่ล่าสุด แล้วก็เดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันไปเลยเลยไปเลย ไปหาอะไรทานด้วยมื้อเย็น ไป มาดูกันซิว่า จะอร่อยแค่ไหน ว้าว นี่ นี่ footlong double cheese ชีสยืด กรอบ เมนูใหม่ ของออนตี้แอนค่ะ ชิมตัว original ไม่ได้ทานนานแล้วนะคะ ตัวนี้ เลือกเอาตัวแอลมอนด์มา มาดูรสชาติยังเหมือนเดิมไหม แป้งหนึบรสชาติเหมือนเดิม ต้องมีประมาณสักสองปีแล้วไม่ได้ยังไม่ได้ทานเลย หอมเหมือนเดิม เดี๋ยวยากสิ ว้าว นี่อันนี้โรย โรยผงชีส อีกเป็นอีกหนึ่งตัวที่ชอบทาน น่าทานไหมน่าทานดีเนาะ มาชิมกัน อันนี้โรยผงชีส รสชาติคล้ายๆกันฟุตลองก็คล้ายๆตัวนี้แหละแต่ฟุตลองเขาชีสอยู่ข้างใน นะ เป็นไง ลองท้อง ก่อนไปดูพระอาทิตย์ตกดินก่อนไปหาอะไรทานแถวนู้นนะคะ ไปไปกันต่อเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะ แล้วสะพานวัดศรีจันทร์ เดี๋ยวเราจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้แดดร่มนิดนึงค่ะ แล้วก็เห็นด้านนี้เขาน่าจะมีของขาย แต่ว่าไม่รู้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเดินดูค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ที่มาที่ดูร้านอาหารไว้ จะแวะทานที่ร้านนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูเมนูกันก่อน ร้านมองทะเลคาเฟ่ ยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรทาน เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าเขาจะมีอะไรน่าทานบ้าง ทะเลคาเฟ่ ข้างหลังเป็นทะเล เข้ามาก็ได้ยินเสียงผัดกับข้าวเลย ได้ยินถึงกลิ่นถึงความอร่อย เดี๋ยวไปดูกันไปสั่งกันว่าทานอะไร
นั่งข้างบนได้
อ๋อ
ว่าอย่า
อ๋อ
ไหวนิดนึง
ได้ค่ะ เพราะว่าจะมารอดูพระอาทิตย์ตกดิน
ไม่ได้ผมจะเห็นทุกคนนะ
เออ
แต่ก็นั่งได้ชิวๆ
โอเค
ก็เดี๋ยวพลังเด็กก็ลูกค้าไปนั่งโต๊ะกับเองได้
อ๋อ ตรงนี้ปิดห้าโมง แต่ว่าข้างนอกปิด
ก็ถือที่หมดเลยห้าโมงตรงนี้
อืม อืม อ๋อ แต่ทานข้างนอกได้ เราจองโต๊ะไว้ชั้นสามอ่ะ ทำมาเลย ร้านแบบว่ามีกิมมิกมากเลย เหมือนเดินมาโรงเรียนเลยอะ ตอนนี้ใช่ไหมคะ เออมันอากาศดีจริง <laughs> โห เห็นสะพานไหม มาสั่งอาหารไปแล้วบางส่วน โห ลมเย็นดีจริงอ่ะ มีหน้าถึงแนะนำให้ขึ้นมาชั้นสาม เห็นสะพานวิวดีมาก อืม อันนี้เมนูที่เราสั่งมาแล้ว เหลืออีกสองอย่าง วุ้นเส้นทะเลกับผัดไทยทะเล มาแล้วอาหารยำวุ้นเส้น ปลาหมึกกระเทียมไข่ดาว ผัดไทยกุ้งสด นี่อันนี้สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล โห น่ากิน กินกับวิว กินกับวิว <laughs> เมนูแรกชิมปลาหมึกทอดกระเทียมไข่ดาว ให้พริกน้ำปลามาด้วยนะ เราชิมปลาหมึกก่อน เราก็อยากชิมความสดของวัตถุดิบ อืมปลาหมึกสด สดมากอันนี้ไข่ดาว หอมปลาหมึกกระเทียมเหนือข้าว ปลาหมึกสดมากเลยอ่ะ ปลาหมึกสดหอมกระเทียม วัตถุดิบสดอย่างอื่นไม่ต้องห่วงเลยรสชาติอร่อยแน่นอน ผัดไทยผัดไทย ผัดไทยผัดไทยเขาจะให้น้ำพริกเผามาด้วยนะคะอืม เดี๋ยวชิมก่อนยังไม่ยังไม่ปรุงเดี๋ยวเนาะ ผัดไทยกุ้งสด เส้นแบบหนึบๆมาก อืมเส้น ดูกุ้ง กุ้ง ขอชิมเส้นแบบอยากรู้ว่าน้ำรสผัดไทยเป็นไง อืม อืม น้ำผัดไทยอร่อยมาก น้ำผัดไทยอร่อยมากเลย น้ำผัดไทยอร่อยจริงๆ อืม เดี๋ยวเรามาลองแบบปรุงกันบ้างนะคะ นี่มาปรุงน้ำพริกเผา เออเพิ่งเคยกินผัดไทยที่ใส่น้ำพริกเผาแบบนี้มาให้นะเนี่ย ปกติจะใส่แค่เป็นพริกป่นพริกแบบพริกขั่วพริกป่นอันนี้เป็นน้ำพริกแบบ ออกออกน้ำพริกเผา แล้วก็ไม่ให้น้ำตาลมาด้วยนะแสดงว่า แต่เมื่อกี้รสชาติเขาว่าน้ำผัดไทยอร่อยแบบยังไม่ได้ปรุงนะคะ อันนี้ให้อันนี้เติมแค่พริกเผาอย่างเดียว เส้นหนึบ ดูซิว่าปรุงรสชาติเป็นยังไง พริกเผาหอม อืม ดี พริกเผากินแล้วหอมมากเลย มาชิมกุ้งบ้าง อืม กุ้งสดเนื้อเด้ง สมแล้วที่อยู่ตรงมองทะเลคาเฟ่ ทานไปด้วยมองทะเลไปด้วย นี่ก็มาขึ้นมาทานชั้นสามตอนแรกจะอยู่ทานชั้นหนึ่งแล้วทางร้านแนะนำว่าชั้นสามวิวดีค่ะแล้วก็ลมดี ไม่ร้อน ร้านเขาปิดห้าโมงเย็นนะใครมาก็มาเร็วนิดนึง เรามาแล้วเราได้เราได้ข้าวแค่เสิร์ฟเดียวที่จะเป็นเส้น แต่ผัดไทยอร่อย <laughs> แนะนำเลย เดี๋ยวมาชิมจานต่อไปให้ให้ดู อันนี้น่าทาน น่าทานมาก นี้สั่งเป็นสปาเกตตี้ขี้เมาทะเล ดูสีสันดิ เดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้นะคะว่า แต่ละจานราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ข้างล่าง เมื่อกี้รีบสั่งก็จำราคาไม่ได้เหมือนกัน อืม ลวกเส้นดี ไม่หนึบ รสชาติขี้เมาหอมหอมหอม หอมเครื่อง ใบโหระพา กระเทียม สั่งเป็น มีปลาหมึก มีกุ้ง ของส่วนมากของเขาจะเป็นอาหารแบบจานเดี่ยวนะคะ จะเป็นแบบไม่ใช่แนวแบบว่าเป็นอาหารแบบทะเลจ๋าแต่เป็นอาหารจานเดี่ยวคล้ายๆอาหารตามสั่งอะค่ะ แต่ว่า ค่อนค่อนข้างรสชาติดี รสชาติดีเลยอ่ะ สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล อันนี้กุ้ง กุ้งก็ให้ตัวใหญ่อยู่นะ กุ้งตัวใหญ่ๆชิมกุ้งกัน รสชาติเดิมกุ้งสด กุ้งสดแล้วก็เนื้อแน่นหนึบ ทานได้แบบเรื่อยๆเลย มาชิมยำวุ้นเส้นกันค่ะ นี่สั่งเป็นยำวุ้นเส้นรวมมิตรทะเล สีน่าจะแบบ แซ่บนะ ชิมก่อนว่าแซ่บไหม ปลาหมึก ชิมวุ้นเส้นก่อนดีกว่า อืม อร่อยนะ รสชาติอร่อย รสชาติ เปรี้ยวนำหวานตามเค็มนิดนึง ก็คือรสชาติ ยำ ยำร้านอาหารนะคะ แต่ว่า ผ่านส่วนตัวว่าผ่าน รสชาติดี เผ็ดเผ็ดกำลังดีเปรี้ยวกำลังดีหวานกำลังดี กลมกล่อม โดยรวมแล้วรสชาติยำคือกลมกล่อมไม่ไม่โดดจนเกินไป วุ้นเส้น อืม มีปลาหมึกมีกุ้ง เมื่อกี้เห็นหอยนะ หอยหายไปไหนละ หอยแมงภู่ อืม หอยแมงภู่ด้วย อืม อืมอร่อย อ่าทานกันค่ะ ทานเสร็จแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปเดินเล่นที่สะพาน แล้วก็เห็นหน้าสะพานเขาจะมีร้านขายของฝากพวกอาหารอาหารทะเลแห้งอาหารสด เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรมีอะไรซื้อกลับบ้านได้บ้างแล้วเดี๋ยวพาไปเดินเล่นที่บนสะพานนะไปทานกันค่ะ เป็นไงอร่อยไหม เป็นไงบ้าง อร่อยไหมอร่อยเนาะ เสร็จแล้วเหรอเราไปเดินเล่นที่สะพานกันค่ะไป อากาศดีมากเลย นี่น่าจะเป็นหมู่บ้าน นี่มีพญานาคด้วย โอ้ นี่นะวัดศรีจันทร์ วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์มีพญานาคด้วย กำลังสร้าง ไปเดินดูมีอะไรซื้อกลับบ้านได้บ้าง อันนี้น่าเป็นท่าเรือประมง อันนี้อะไรอะ
ปลาขายนะคะ
มีอะไรขายบ้าง ปลาแดดเดียว ทะเลสดไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
แบมแบม
อืม อันนี้เป็นปลาอะไรอะคะ
ปลาเนื้ออ่อนจ้ะ
ปลาเนื้ออ่อน อืม กล่องเท่าไหร่คะ
กล่องละร้อยค่ะ
อันนี้เป็นเนื้ออ่อนทะเลหรือว่า
เนื้ออ่อนทะเล
เนื้ออ่อนทะเล
ขนมปังกินเลย
เอ่อ เป็นทอดได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
เก็บไว้ได้นานไหมอะคะ
เก็บต้องเก็บในช่องฟิต
อ่า ช่องฟิตนานใช่ไหมคะ ทอดแล้วก็ทานได้ทั้งตัวเลย
จ้ะ
ค่ะ เอาค่ะ เค็มไหมคะ ไม่เค็ม
ไม่เค็ม
ค่ะ เป็นเนื้ออ่อนแดดเดียว เออเป็นเนื้ออ่อนทะเลแดดเดียว
เนื้ออ่อนแดดเดียว จ้ะ
กล่องละร้อย
กล่องละร้อย
เอาสองกล่องค่ะ
จ้ะ
แล้วนี่ปลาอะไรอะคะ
ปลาลิ้นหมาค่ะ
ปลาแห้ง ปลาลิ้นหมา
จ้ะ
อันนี้ก็ปลาลิ้นหมาเหรอ
จ้ะลิ้นหมาตัวใหญ่
นี่ ดูปลาลิ้นหมา
ถุงละร้อยเหมือนกัน
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นตัวเขาเลย
ใช่เป็นตัวเขา
อ
อันืนี้มันจะตัวเล็กหน่อยมันก็ตากเป็นแพเป็นยาว
ม อันนี้แบบแห้ง
แห้ง อันนี้ก็แดดเดียว อย่างนี้แดดเดียว
แดดเดียว
อันนี้หลายแดด
หลายแดดแล้ว
เพราะว่าต้องแตกตากให้แห้ง
อ๋อเพราะเขาตัวเล็ก
ใช่
เอาไปทอดแล้วมันก็จะเป็นแบบกรอบๆอืม
ใช่ กินได้ทั้งตัวเลย
ทั้งตัวเลย แล้วแล้วอันนี้ทะอันนี้ อันนี้ทานได้ทั้งตัวไหมหรือว่า
ทั้งตัวเหมือนกัน แต่จะมีก้างกลาง
อ๋อ ก็คือต้องลอง
ก้างมันจะจะใหญ่กว่าอันนี้ไง
อ๋อ แต่ถ้าทานง่ายคือแบบนี้
ใช่
อืม อันนี้ทอดยังไงคะ ไฟ ไฟอ่อน
ไฟอ่อนๆหน่อย
อืม
แต่ทอดไฟแรงไฟแรงจะไหม้ไง
อ๋อ ไฟอ่อนๆ หนูเอาถุงหนึ่ง ค่ะ แล้วแล้วแล้วเห็นเขาว่ามีขายอาหารทะเล เก็บหมดแล้ว
อ่านทะเล เข้าไปหน่อยนึงลงเข้าไปหน่อย
อ๋อ ต้องเดินเข้าไปข้างใน
ประมาณบ้านสามหลังลงไปอ่ะแล้วก็ถึงร้านเลยร้านอยู่ข้างเขาเนี่ย
อ๋อ เขามีอะไร เขามีอะไรขายบ้างคะ
มีอาหารตามสั่งผัดกะเพรา ราดหน้า
อ๋อ แต่เป็นแต่เป็นอาหารทานทานเลย
ทานเลยทานเลย
อ๋อแต่เป็นอาหารสดซื้อกลับบ้านไม่มี
ไม่มีค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่นี่ได้ค่ะ โอเค
ขอบคุณค่ะ
นี่สีอะไรปลากุเลาเค็ม
มีปลากุเลา
ปลากด
ค่ะ
อาหารทะเลตามฤดูกาล
ค่ะ
อืม
โทรถามได้
เราทำได้ แล้วจะส่งก็คือไปจะส่งไปรษณีย์
ส่งไปรษณีย์ให้ก็ได้แล้ว
ห้องเย็นบางทีก็แบบว่าเป็น
อ๋อ
ถ้า
ห้องเย็นไปเลย
อ๋อ
เขาส่งตามแถวว่า
อ๋อ
บ้านนอก
แต่วันนี้มีแค่ปลาเนื้ออ่อนแค่นี้ปลาปลาอะพวกนี้ไม่มี
ใช่
ปลากุเลาจะมีพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าจะเราจะต้องตากขึ้น
อ๋อมีตอนเช้า อ๋อ โอเค ได้ค่ะเดี๋ยวนี้ไปก่อน ฝากไว้ก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวเดินเล่นแป๊บนึง
จ้าจ้า จ้า
ขอบคุณค่ะ ไปเดินเล่นกัน ถ้าถ้าปลาทะเลอย่างอื่นอ่ะเขาจะมีตอนเช้า นี่ไงเขามาตากไว้เนี่ย เห็นไหม น้ำแรงขึ้นแรงมากเลย นี่ไงที่เราซื้อไป นี่ไง นี่ ปลาเนื้ออ่อนทะเล แดดเดียว ขายถูกนะ แพ็คละร้อยอ่ะ ไม่แพง อากาศดีมาก วันนี้วันนี้ฟ้าน่าจะครึ้มมาก พระอาทิตย์ตกดินน่าจะไม่เห็น น่าจะไม่เห็นพระอาทิตย์ตกดิน เพราะว่าเมฆเยอะค่ะ แต่ว่าบรรยากาศก็ดีดูเรือนู่น ลมลมดีอะลมไม่แรงเกินไปกำลังดี อืมก็จะมีคนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันเยอะเลย ค่ะ อากาศดีนะ มองเห็นนู่น เรือ ข้างในเดินลงไปเขาก็จะมีร้านอาหารตามสั่งด้วยนะคะ แต่ว่าเราวันนี้เรามาแล้วเราไม่ได้เดินลงไป อยู่ใกล้กรุงเทพนะคะ อากาศดี ค่ะวันนี้ก็พามานะคะ พามาชมพระอาทิตย์ตกดินที่สะพานวัดจันทร์ประดิษฐ์นะคะ อยู่ที่สมุทรปราการค่ะ บรรยากาศก็อากาศดีนะ อากาศดีลมดีลมลมสบายเลยค่ะ มาจะมีร้านอาหารให้ทานนี่อยู่ตรงนี้ร้านอาหารนี่มองไปจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหม นี่บรรยากาศดีวิวดี ค่ะ ทานอาหารเสร็จก็มาเดินเล่นชมบรรยากาศกันได้ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ต้องขอตัวไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งดิ้งดิ้งด้วยนะ ติดตามติดตาม อี พี ต่อไปนะคะ ช่อง S Normal สองสอง ค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะ